พี่แมทก็บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะนัดหมอเดี๋ยวต้องเข้าไปคุยก่อนหาคิวว่าเขาก็บอกว่างานเขาเยอะเราก็เห็นว่าเอองานพี่แมทก็เยอะจริงๆแหละอาจจะต้องพักฟื้นหน่อยอะไรอย่างงี้
เออ เออ
ตามป้ายอะค่ะตามป้าย
อืม
ช่วยไปทำหมันหรือก็ no more sex นะคะ
อ่า
เดี๋ยว celebration ให้เต็มที่เลยค่ะ
นี่ คอสเพลย์มันต้องมานะ
ขนาดนั้นเหรอ
เรื่องทำหมันนี่คือไม่จบไม่สิ้นจนต้องไปขึ้นบิลบอร์ดไปขึ้น
เขายกธงขาวแล้วเขาบอกจะไม่ทำแล้วแต่เด็กก็บอกว่า
เออ
เดียจะรอพี่แมทจนกว่าจะนัดวัน
อ่า แต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะแบบเรียกถือว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่าต้องการให้สามีไปทำจริง
ไม่คือต้องเล่าตั้งแต่แรกว่าเราอะพูดตั้งแต่ตอน คลอดดีแลนแล้วว่าโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานนะจะทำงานเพลงพอเราเตรียมอัลบั้มเสร็จปุ๊บปล่อย1 ซิงเกิล
ๆอืม
2ขีดจ้าท้องเดมี่ล้มเลิกค่ะปล่อยได้แค่1ซิงเกิล
<laughs>
พอเดมี่จบปุ๊บแล้วก็โอเคเราจะมาลุยเพลงใหม่อีกแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายรายการ
เอ อ
D Dynasty เราแล้วนะ
เออ
จริงๆเรื่อง D Dynasty ที่ถ่ายเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมาทำเพลงอีกรอบนึงเปิดกล้องจ้า2ขีดจ้า
<laughs>
2ขีดไปแล้วจ้าก็เลยต้องเปลี่ยน storyline อีกรอบหนึ่งว่า
เออ
เป็นการท้องอะไรอย่างนี้ก็เลยตอนนี้พอ3ปีผ่านไปกับ
เออ
Project D Dynasty ตั้งแต่
เออ
เริ่มทำเริ่มถ่ายเริ่มตัดต่อเนี่ย3ปีไปแล้วพอจะเริ่ม on air แล้วก็แบบ เราจะมา2ขีดที่ไม่ใช่โควิดอีกรอบไม่ได้พ่อไปทำหน่อยอะไรอย่างนี้
เออ อ่าแล้วตอนนี้คือได้วันได้เลิกหรือยังพี่เดีย
ยังพี่แมทบอกว่าตกลงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้วันค่ะ
ก็คือมันต้องมีข้อสัญญามีอะไรอย่างนี้ไหม
รอ
ลายลักษณ์อักษร
เด็ก พี่แมทก็บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะนัดหมอเดี๋ยวต้องเข้าไปคุยก่อนหาคิวว่าเขาก็บอกว่างานเขาเยอะเราก็เห็นว่าเอองานพี่แมทก็เยอะจริงๆแหละอาจจะต้องพักฟื้นหน่อยอะไรอย่างนี้ก็
เออ เออ
เขามีท่าทีดำเนินเรื่อง
เขาไม่ได้เนียนๆแบบว่าเป็นข้ออ้างเขาเนียนๆแบบว่าเป็นข้ออ้างไหมคะ
คือตอนนี้ก็ต้องเชื่อเขาไว้ก่อนเพราะว่าเราก็เห็นคิวเขาจริงไงว่าแบบมันงานตลอดจะเอาเวลาที่ไหนไปพักฟื้นอะไรเงี้ยก็จากที่ถามเพื่อนๆของเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกมันก็จะจุกไปสักแป๊บนึงเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว MC ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว
อืม เออคือ
อ่ะแล้วความกระตือรือร้นเขาดำเนินเรื่องให้เราได้เห็นบ้างไหมคะว่าเออเขาอยู่
รอ
ให้เราสบายใจว่าเขาเต็มที่
โรงพยาบาลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ถ้าไปดูใน D Dynasty เนี่ยก็คือมันจะมีฉากที่แบบเราเข้าไปจริงๆไปหาคุณหมอจริงๆแล้วก็ศึกษาทุกอย่างจริงถามเพื่อนทุกอย่างจริงเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้นัดวันอะไรเงี้ยตอนนี้เด็กก็ร
เออ เออ เออ
ออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่คิวเขาจะว่างแล้วก็ทำอะไรอย่างงี้
เออ
no เรา
คาดหวัง
ไม่ใจอ่อนแล้ว
เออเออ
<laughs> คนที่3นี่มาแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจไว้ว่าแบบโอเคจะต้องมีคนที่3อะไรอย่างงี้
เออ
มันทำให้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวเองยังไงบ้าง
ก็
ถ้าเขาสะกิดปุ๊บแล้วเขา
ตามป้ายอะค่ะตามป้าย
เออ
ช่วยไปทำหมันหรือก็ no more sex นะคะ
เออ
อ
ยื่นคำขาดเลยเหรอคะ
พี่
เออพี่เดียจริงๆกลัวว่าในระหว่างมีแฟนที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ จะเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเอาเดมี่มานอนข้างๆค่ะเอาเดมี่กับไดแลนมานอนข้างๆ
อ๋อ
เอาลูกมาเป็นก้างเลย
เออ
ขวางไว้เลย
ลูกเป็น protection ที่ดีที่สุด
เออ
เรามีจัดโปรไหมถ้าเขาทำหมันเสร็จแล้วปุ๊บเราจะ เสริมสร้างอะไรให้เขาบ้าง
เดี๋ยว celebration ให้เต็มที่เลยค่ะ
นี
ว้
คุณสามี
่ คอสเพย์มันต้องมานะ
าว Special
ขนาดนั้นเหรอ
combo set แม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือสามารถเปิดประสบการณ์ใหม่ให้พี่แมทได้เลย
แล้วแต่คุณจะ request แล้วกันค่ะ
เออ
แต่จนถึงวันนั้นนะคะเดี๋ยวว่ากัน
เอ
ตามใจ
รอ
อ
เลย
วันพ่อก่อน
เออ
แต่ถ้าเขามีลูกคนที่สี่แล้วเขาจัดโปรโมชั่นให้เราอ่ะ
No no ลูกคนที่สี่ไม่เอา
มีไม่ได้ แล้ว
No no
เออคิดว่าจะภายในปีนี้ไหมพี่เดีย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรองานเขาแบบเบาลงนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะพี่เดียอะไร
ต้องถามพ่อว่าพ่อว่างเมื่อไหร่เมียรอวันอยู่
ใช่ไหมรอดูคิว
ไม่แต่ถ้าพอออกงานหน้าแล้วเขาบอกเขาไม่อยากทำเราจะยังไงอ่ะ
เอา
เอ้ยเขาบอกโอเคแล้ว
เออ
เพราะเราซีเรียสอ่ะเขาโอเค